ท่านต่อไปครับ อาจารย์ดร Nuntanee Satiansukpong ครับเรียนเชิญครับ อดีตแชมป์จะเป็นอย่างไรในวันนี้นะครับกับคำถามที่ท่านได้นะครับ ในความคิดของท่าน ท่านคิดว่าผู้นำ ควรมีลักษณะใด ในความคิดของท่านท่านคิดว่าผู้นำ ควรมีลักษณะใดเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ท่านพิธีกร พระคุณเจ้าที่เคารพ เพื่อนสมาชิกและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ผู้นำที่ดีควรจะมีลักษณะอย่างไร ผู้นำที่ดีต้องสามารถที่จะ มีคุณสมบัติสามประการที่สำคัญสำคัญเลยอันที่หนึ่งเลยนะคะดิฉันว่าถ้าผู้นำจะเป็นผู้นำที่ดีได้หนึ่งต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตถ้าผู้นำไม่ซื่อสัตย์สุจริตคุณก็เห็นอยู่นะคะ ทำให้มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันกินบ้านกินเมืองเยอะแยะมากมายเราคงไม่อยากได้ผู้นำอย่างนั้นผู้นำต้องมีความซื่อสัตย์เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเรา อันที่สองดิฉันอยากจะเห็นผู้นำที่มีปัญญา ปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาจะนำพาผู้คนในแนวความคิดในการปฏิบัติตัวในการสร้างประเทศให้เจริญรุ่งเรืองทำให้ เด็กๆของเรามีคุณภาพได้อย่างไร เราจะเห็นว่าทุกวันนี้เด็กๆของเราเป็นไงคะหันหาแต่สิ่งที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีแต่เป็นเทคโนโลยีที่เป็นการใช้เทคโนโลยีที่มันไม่ดีเลยอ่ะมันทำให้เด็กลุ่มหลงทำให้เด็กใช้เวลาไม่เป็นประโยชน์อย่างมากเลยดิฉันอยากจะให้ผู้นำ ของดิฉันมีปัญญาทำให้สามารถที่จะพัฒนาในเรื่องต่างๆของประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าที่สำคัญที่สุดจะต้องสามารถพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทุกคนในประเทศให้สามารถทำหน้าที่ของตัวเองโดยความรับผิดชอบมากที่สุดเพราะว่าถ้าไม่มีประเด็นที่สามทุกคนในประเทศไม่สามารถถูกพัฒนาให้มีความรับผิดชอบได้มากที่สุดผู้นำแบบนั้นก็จะทำให้ประเทศเดินต่อไปไม่ได้เลย ดิฉันคิดว่าผู้นำที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติสามอย่างหนึ่งสู้ซื่อสัตย์สองมีปัญญาและสามจะต้องสามารถใช้ทุกคนในประเทศให้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองท่านผู้มีเกียรติคะถ้าท่านอยากได้ผู้นำที่มีคุณคุณสมบัติทั้งสามอย่าง คุณก็ลองมองรอบๆกายคุณสิคะว่าใครควรจะเป็นผู้นำของประเทศคนต่อไปค่ะ
ท่านผู้เกียรติ จะแจ้งท่านทราบอีกนิดหนึ่งนะครับว่าเราจะแบ่งการประกวดเป็น สองช่วงช่วงภาคแรกกับภาคภาคที่สองนะครับภาคแรกนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญประมาณสิบท่านนะครับ